ฉันยังพอมีเวลาเหลือไหมชิ
มีครับ
ขอฉันอยู่คนเดียวสักครู่นะ
ครับ
เพราะเข้าใจ ผิด คิดว่าเธอเป็นคนใจร้าย
ผมยอมจับมือกับพ่อเลี้ยงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะแต่สำหรับเรื่องอื่น
ถึงได้ทำทุกอย่างไป
ผมก็ยอมคุณไม่ได้
ฉันขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เธอทำเพื่อฉัน
เพื่อจะทำร้ายหัวใจ
จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันขอบคุณเธอจริงๆ
ของเธอ
ผมจะไม่ยอมตกเป็นฝ่ายตั้งรับ
เพราะฉัน
ตาต่อตา ฟันต่อฟัน
เคยผิดหวัง และเจ็บช้ำเพราะรักมาก่อน
ภพต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้
กว่าเราจะรู้ว่าอะไรมีค่า
อยู่ในความทรงจำ
ก็ต่อเมื่อเราจะสูญเสียมันไปแล้ว
ฉากในละคร ที่มันยังคอยหลอกหลอนในหัวเพราะเข้าใจผิด คิดว่าเธอเป็นคนใจ